ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดังบันเทิงค่ะ วิวาห์แล้วฟีฟ่าเปรมอนันต์เข้าพิธีนิกะห์กับมาดินะห์เจ้าสาว CEO คนสวย ฟีฟ่าเปรมอนันต์เข้าพิธีนิกะห์กับมาดินะห์เจ้าสาว CEO คนสวยคนเก่งบรรยากาศอบอุ่นมาก นักแสดงหนุ่มช่อง7ฟีฟ่าเปรมอนันต์ถือฤกษ์ดีเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เข้าพิธีนิกะห์พิธีแต่งงานตามหลักศาสนาอิสลาม กับเจ้าสาวคนสวยมาดินะห์เล่าเจริญ CEO คนเก่งแห่งวิยาเครปโปรดักต์ ปูคอนโด ปูม้ากระป๋องพาสเจอร์ไรส์หลังทั้งสองคนคบหาดูใจกันมานานหลายปี มีภาพหวานๆออกมาให้เห็นกันบ่อยๆในอินสตาแกรม ซึ่งในบรรยากาศงานเป็นพิธีแบบอิสลาม เป็นงานแต่งเรียบง่ายและอบอุ่นมาก นอกจากสองครอบครัวที่ร่วมอวยพรและเป็นสักขีพยานแล้ว ยังมีเพื่อนสนิทร่วมแสดงความยินดี อาทิ พอล เดอะบอท โจอี้ กาน่า ไว้ ณวัฒน์ ต้องบอกว่าเจ้าสาวสวยมากจริงๆ ซึ่งในอินสตาแกรมของมาดินะห์เจ้าสาวป้ายแดงได้เขียนข้อความขอบคุณทุกคนไว้ว่า ขอขอบคุณทุกๆท่านผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่ง พี่ๆและเพื่อนทุกคนมากๆค่ะ งานนิกะห์ตามแบบฉบับมุสลิมจัดแบบเรียบง่าย และง่ายดายที่สุดทุกอย่างเกิดขึ้นไว ไม่ทันตั้งตัวจึงไม่ได้เรียนเชิญ หรือบอกกล่าวใครล่วงหน้า ต้องขอมาอัพณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ตามขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะคะ สบู่ขิงน้ำผึ้งสมุนไพรแท้ 100% สารสกัดจากธรรมชาติ ขิง กระชายขาว น้ำผึ้ง ช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำ ผิวขาวกระจ่างใส กลิ่นหอมติดทนนาน ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรับแจ้งเตือน เราจะพาท่านไปพบกับคนดังบันเทิงท่านใด รอติดตามชมคลิปต่อไปค่ะ